นี่คือบ่อเลี้ยงปลาดุกครับ โอ้โห เป็นล้านตัวนะครับ ต่อบ่อ เยอะมากนะครับ มหาศาล มันเลี้ยงได้ถึงหลักล้านขนาดนั้นเลยเหรอครับ อันนี้คือการให้อาหารนะครับ โอ้โห มันเหมือนตัวอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนหนอนตัวอะไรสักอย่างนะครับ บ่อเลี้ยงปลาดุก ใครรู้บ้างนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ มันเลี้ยงได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ ต่อบ่อ โอ้โห เยอะมากๆนะครับ ผมไม่กล้าเอาเท้านะครับ ลงไปเลย เดี๋ยวมันกินขาเรานะครับ <laughs> ยกขาขึ้นมานี่เหลือแต่กระดูกนี่ โอ้โห จบเลยนะครับ บ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับ ดูก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ทำไมมันเลี้ยงได้เยอะขนาดนั้นล่ะครับ แล้วการเปลี่ยนน้ำนั้นเปลี่ยนยังไงครับ โห หลายล้านตัวเลยนะครับ หลายแสนเลยนะครับ นี่การให้อาหารนะครับ แล้วมันจะได้กินทั่วกันเหรอครับ มันเยอะมากนะครับ มันจะได้กินทุกตัวไหมนี่ ให้อาหาร เยอะมากๆนะครับ ถ้ามันเลี้ยงต่อบอนี่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เลี้ยงแต่ปลาดุกนี่ก็ขายได้กำไรชิบหายเลยนะครับ จริงนะครับ ในการให้อาหารนะครับ อาหารเม็ดด้วยนะครับ น่าจะแพงน่าดูอาหารเม็ดอะ โลละ40 บาทนี่ครับ <laughs> เคยเห็นแต่เขานิสาดปลา นี่นิสาดกุ้งครับ นิสาดกุ้งในบ่อครับ <laughs> เฮ้ย กุ้งเลี้ยงนี่หว่า ใช่ น่าจะเป็นกุ้งเลี้ยงครับ โอ้โห นี่ใช่ไหม เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งครับทุกคน บอกจริงนะครับ ผมตั้งแต่เด็กมาผมไม่เคยเห็นเขาเลี้ยงกุ้งกันครับ จริงนะครับ ผมนึกว่ากุ้งนะมาจากทะเลอย่างเดียวนะครับ จริงๆแล้วไอ้นี่กุ้งที่เขาเลี้ยงได้นะครับ แล้วผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหม เขาเลี้ยงไอ้เป็นน้ำเค็มหรือว่าน้ำจืดธรรมดาครับ น้ำที่เรานี่ธรรมดาครับ น้ำบ่อเราครับ มันยังไงอะ จริงนี่ผมไม่รู้จริงครับ นี่เขาเริ่มตักใส่ตะกร้านะครับ เพื่อส่งลูกค้านะครับ ที่เขามารับเอาไปขายต่อที่ตลาดนะครับ โอ้โห เลี้ยงกุ้งในบ่อเหรอ น่าศึกษานะดูนะ ดูดิ ข้างๆมีแต่บ่อ มีแต่ทุ่งนาเลยนะครับ เลี้ยงกุ้งในบ่อนะครับ สุดยอดมาก ผมไม่เคยเห็นจริงนะเนี่ย นี่นิสาดกุ้ง <laughs> กุ้งในบ่อโหเป็นตันนะครับ บอกเลยว่ารวยรวยรวยอย่างเดียวนะครับนี่ สุดยอดมากๆ โห ตัวบักใหญ่เลย ธรรมดาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ เฮ้ย อันนี้กุ้งแม่น้ำหรือว่ายังไง เยอะมากนะครับ เห็นแล้วนี่อยากเอาไปนึ่งนะครับ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ได้หวานเย็นสักแก้วนะ โอ้โห โคตรโคตรอร่อยครับ <laughs>